อาหารคนขี้เกียจวันนี้พี่น้องค่ะ หมูฝรั่งก้อนปูอัด น้ำพริก น้ำปลามะนาวบีบ ผักต้ม ข้าวนิดหนึ่ง ถั่วโรยมา กินอาหารด้วยกันนะคะ รอบบ่าย เหนื่อยๆนอนเพิ่งตื่น
อาหารคนป่วยความขี้เกียจ ผักต้มข้าวหนึ่งทัพพี อืม เผ็ดๆเปรี้ยวๆให้ตาแจ้งหน่อยดิ อืมช่วงนี้ยายจ๋าไม่อยากกินส้มตำอืมก็เป็นช่วงจังหวะเนาะ อือฮึ อ่ะกินไป อืมพี่น้องขาเหนื่อย นอนไปงีบนึง ตื่นขึ้นมาหาอะไรกินมือสั่นๆ กินแบบขี้เกียจด้วย <laughs> วิตามินจากไหน จากผักนะ อืม น้ำมะนาว น้ำปลาพริกผง หั่นหอมใส่ ได้ วันนี้ จบแบบง่ายๆคนขี้เกียจ สองพ่อลูกไปตัดผมคงตะเลิดไปแมคโดนัลล์เนาะ ทีแรกว่าจะไปกับลูก ป๊าป๊าบอกไม่เหนื่อยก็ไม่ต้องไปลูกชายบังคับไปด้วย <laughs> ก็เลยนอนตื่น วันนี้ถือว่านอนวันสุดเหมือนกันนะคะ เพราะยายจ๋าไม่หนักจะไม่นอนวันเนาะ เนี่ยไปก็นานอยู่เกือบชั่วโมง อืมดูแลสุขภาพกันพี่น้องเออ เป็นแล้วก็ดูแลกันป่ะ อืมกินไปก็จมไป